มาลุ้นเบิ่งลุ้นเบิ่งถืกหลายขนาดบ่
ถืกหลายขนาดเลยผมจะเอาแหขึ้นได้บ่
โอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะปลาไหมมันจวด จวด จวด สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พบพ่อกันอีกแล้วนะครับกับ SN Channel นะครับหรือว่า
ช่อง SN Channel นะครับ
มื้อนี้นะครับก็โบวิดนะครับ <laughs> โบพ้นนะครับหนีโบพ้นเรื่องหาอยากหากินคือเก่านั่นแหละครับเพราะว่าท่านอบตมันถนัดหาแต่ป่า กับวานแหอย่างเดียว เอา ลองมึงเนาะบานแรกแห้งหมานที่ถือกอยู่บ่นี่
ว่านแหผมมันคือบ่เห็น
เอาแตกบ่แตกบ่รุ่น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 
ได้แต่เม็ดใน
<laughs>
ว่านแหได้บ่มันนี่ ปลาหลายขนาดพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นน่ะ เอาขึ้นได้บ่เนาะแหกูบาดนี่ปลาหลายปานนี่ไง
อ๋อลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาเลยเนาะ
เอาจักบาทเบิ่งเด้อจักบาทเบิ่งเด้อ
หนึ่งสอง
อ๋อบาทแรกแหกหมานจวด โอ้ย
สามเหลี่ยมพี่น้อง
<laughs>
เต็มอาญะ
เป็นแผนที่ประเทศไทย <laughs> บ้านเนี่ย
สามเหลี่ยม
เทื่อเดียว
ตายเลยผมบ้านนี่ ปลาบอนกับขีดอยู่
อ๋อ ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง ถือกบ่ถือกบ่นี่
ออกหมดดิ
ออกเบิด
<laughs>
จักเหียขาดบ่บุ
ประทัดเลย
โอ้ทีนึกๆอยู่ว่านี่
โอ
ตายเลยบาด้
ยพี่น้องมันรุ่นพี่น้อง
บ่แม่นแผ่นดินไหว
มารุ่นเบิ่งรุ่นเบิ่งถือกหลายขนาดบ่
หลายขนาดเลยผมจะเอาแหขึ้นได้บ่
โอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะปลาไหม แต่ว่าท่วงปลาอยู่นอกแหแต่บ่แม่นในแหเด้
บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงครับ
เว้ย
เอาขึ้นได้เอาจักสองตัวแล้วก็ปล่อยเด้อมันถึงแหหลายปานนี่
บ่แม่นคุยพี่น้องเอ้ยป่าขังไว้ <laughs> คนบ่ถือกนี่ก็แสดงว่า เบิดสภาพเด้อนี่ฝีมือบ่มีเลยเด้อนี่
ลอยกินหัวอาหารบ่แม่นอิหยังเนาะ
ก็ มันคาอย่างระบาดนะ
เอา จังซั่นแล้ว
คา
เอามุดบ่มุดบ่ อู้เป็นแต่ถือกหลายเนาะป่ามันหลายไหม โอ้ยมีหอดปลาเข็งพี่น้องเอ้ยคุณนะ
โอ้ตามกูตามขากู
<laughs> เดี๋ยวเงียงมันเด้อ <laughs> เงียงต่ำขาเด้อ โอ้ยบ่อยากพากเหรอ
อยากพากพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
สวดหำข่อย ปลาสวดน้ำหำข่อย
โอ้เบิ่ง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 
ปลาเชียงปล่อยเด้อ
ยังตัวน้อยอยู่เนาะ โอ้ปลาดุก
ปลาดุกยังน้อย
แต่ปลาดุกล้วนๆ
นี่แหละคันยังบ่ได้จักตัวก็คือว่าจังไดแล้วขนาดเป็นแผนที่ว่าที่ลงไป
ขนาดแห่บ่แตกเด้อวานบางยาฮะยังได้หลายป่านนี้ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยป่าในสาเนาะ
แห่บ่ได้แตกแห่สามเหลี่ยม
คัน ตึกป่าในสา บ่ได้กินแล้วก็โอ้ยเบิดสภาพแล้วพี่น้องเอ้ย
บ้าเอาข้าวเข้ามากินเนี่ย โอ้ เขาบ่มีข้าวดอกเซียน เมียหายเฮาอยู่บักเอ็มมาอยู่บ่ บอกให้บักเอ็มมาแวะเอาข้าวเลยเด้อ
อยู่เทิงมือก็มี
โอ้ยบ่แม่นดอก เอาก็บอกเราได้ดอกเมื่อวานนี่ เมีย
เดี๋ยวก็ตึกป่าในสาใดคนบ่มีฝีมือเลยนี่
หายเลย ตกลง ตกกะยา
มันตกซักหลังมือกันนะ
บ่ปลาเข็ง
เก่งบ่
ตกซักหลังมือกันโอ้ยพอแห้งแล้ว
จอย ปิง ตึกโต
บ่มีต้มเนื้อเมื่อวาน
โอ้ยในการสาวป้อยรถมาเข่งฮะ
ครับมัน
มันโตบ่ใหญ่การมีต้มเนื้อ
สำนั้นแล้วราคา200,000ได้เก่ง พี่น้องเลย
ใช่ว่าตัวหนึ่งโอ้สีลงน้ำแล้วตัวนี้
เออเอามา ปิ้งเอา
โอ้มันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะป่าเนาะ
ใช่
ก็เบื้องหน้าตาคนตึกแห่รถนะพี่น้องเอ้ย
คนรูปรอดตึกป่าก็ได้พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดกันนะ
พี่ก็ตึกในสระ <laughs> จักสิว่าเรื่องป่าปล่อยไว้พี่น้อง <laughs> เบิดเมืองก็ป่าปล่อยไว้
เบิ่งคนหมาน
บ่ได้ก็จักสิว่าจังได
หมานเด้อพี่น้องเด้อ มันพอได้อยากให้ไปตึกแห มาบอกเลยคนหมานเด้อนี่ กะละมังหนึ่ง เอ็ดเนาะ อ๋อจำนี้ละ เปิดกระปอย โอ้ยังครึ่งหนึ่งของตัวเนี่ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพุ่นน่ะ ปูปลา นี่แหละชีวิตบ้านนาเนาะ
โอ้ยบรรยากาศขนาดนั้นนี่ฮะ ท่ามกลางธรรมชาติล้วนๆเลยได้มื้อนี้กินข้าวมื้อนี้ กินปลาแล้วก็สุดยอดเลยเด้อนี่ ระหว่างปิ้งเนื้อกับปิ้งปลาดุกสิเลือกกินอะไรเอา ไอ้มาเจ้าสิกินอะไรนี่
เนื้อ
เออเขาจะกินปิ้งปลาดุก
ปิ้งปลาก็มี ทานเบิดแต่พี่น้องเอ้ยเขาไปตึกลูกกับลูกกันเนาะ
ปิ้งปลาเฮาใกล้จะสุกแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับ หิวข้าวก็พ้องกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ไว้พ้อกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ